มันกินได้เหรอ
กินเมื่อคืนนี่สามสี่อย่างออกมาห่อไปนี่
ได้เหรอ
ได้ครับ
กินไหน
แต่ว่า
นี่ไง
เอาขามันออกตรงนี้นะ
ไม่เป็นไร
โอเค
เอาได้หรอ
เอาขามันออกตรงนี้
ดีไหม
มันพอดีนะ
อืม
แล้วก็จิกก่อน
โอเค ดีนะ
เอ้ยเอา
เคี้ยวดีๆ
กินแล้วขอบอกมาห่องกล้ากล้าสุดเพชรได้
เคี้ยวดี
มันไม่เอาของแบบนี้ มันเจ็บจะมาเกีย
อ่าอันนี้มันเสียนี่
ๆต้อง
เดี๋ยวต้องนะ
อืมคนดีตกอยู่
เขาที่ตกตัว
อืม
นั่ง นั่ง
อันนี้แม่ทุ่มมาขึ้นอย่างนี้
เปียกแขนเปียกขา
แม่ทุ่ม
ภาษาเลยมันมันไม่เลย
ตีหาสี่ทุ่ม
มีสี่สามพอลุกมาก็บอกโทรศัพท์ไปแวะมัน
เอาคนเนี้ย ไง
อืมใจสด
นอนมาหลับ ไล่สดเลย
นอน
ใจสด
เดี๋ยวเดี๋ยว
นอนไม่หลับหรอก
ก็
ไลฟ์สดตีสามนะ
ให้กินอันนี้ไม่แพ้
ใช่ ในสดติ๊กต็อก
ยังไม่ให้กินอันนี้เมย์มันเข้าขีดคอเนี่ยน่ะมีแหลมด้วย
อืม เอ้าดึกกว่านั้นมีคนบ้างบ่
มีแหลมด้วย
เนี่ย
ที่
มันมีแหลมแหลม
หอดลอยบนเลย มันขึ้นเลย
อืม
มันลุกขึ้น
ส่งแฟนนางงามมันนั่น
มีแหลมด้วยนะ
เขามาถามมาอย่าง
มันมีแหลมด้วยนะประเทศเพชรก็มีด้วย
อืมอืม
เราสิต้องไหลได้เที่ยงคืนแล้วเขาเจาเขามามันนอตีหนึ่ง
เลี้ยงยาวไป
ออกมา
พอยืนฟังอยู่นี่
ไม่ยอม
ก็มีด้วย
ตอนบ่อยมากยายมากแบบพอยืนฟังเอ้าเป็นหัวอีกอาจารย์หัวเปิ้ล
นี่ก็มีด้วย
เดี๋ยวจะกินต้มเส้นเองนะ
พี่จ๋า
นะ
จ๋า
อันนี้คืออะไรครับพี่
ผมไม่ได้เข้ามา
อืม
อืมอันนี้คือตั๊กแตนครับ
ต้มเส้น
นี่เลยครับพี่
เอาขาออกก่อนครับอ่ะ
ขาออกไปยกขาไปเลย
เอามาก็ยาว
อันนี้ติดคอนะน้องพลอย กับน้องพลอยอ่ะ
กินไม่ได้นอน
แต่เป็นความมันกินไม่ได้หรอก
กินหัวมันเคี้ยวดีๆนะ
ก็ไม่นานนะแป๊บเดียวเขาก็ไปนอน
แค่
อ่ะ
ไอ้อ้วน
อืม
ตาเลย
แข็งนี้ก็มีพ่ออยู่
อ่าไม่อ้วน
ใครอ้วน
ตานี่
อันนี้อ้วนเหรอ อ้วนมากเลย
ลุงมดผอม
อ้วนมากในโลก
อ้วนมากที่สุดในโลก
อ้วนมากสุดในโลก
อาชีอ้วนไหม
เฮ้ยจะต้องเข้ามาแล้วเบียดเบียดเบียด
อย่าน้องเพชร
เบียดเบียด
ไม่เอา
อยากกินอะไรอ่ะเป็นผักเหรอ
จ้า
ไปขับรถไถไหม
ผักเหรอ
ว่ากินเจ็บๆอ่ะ
ยายฝาก
ไปขับรถไถไหมลูก
ดาบมันยังมาแหลมค่ะ
อะไรอะ
ไปปะ
อ่านไม่ทันค่ะพี่น้อง
เดี๋ยวลุงพาไปขับรถไถปะ
ถ้ากินเขาเยอะ
แต่ก่อน
ไปป่ะ
เดี๋ยวนี้ใครเนี่ยเดี๋ยวนี้ตะกี้กับพ่อได้กินเดียวใครหรอ
ไม่เจอ
แต่มากัดมือ
กูเดี๋ยวไปปล่อย
เริ่มเริ่มใครเนี่ยแล้ว
มาพอละ
สวัสดีค่ะ
ว่าแข่งกัน เราเราจะไปแข่ง
เนี่ยมา
ได้
มันบินนะเนี่ยมันมีปีกมันนะเนี่ย บิน เห็นไหมมันปีกนะ
ฉันปีไปตรงนู้นเลยไปตรงฟ้าเลย
เขาเศร้าเขาพี่น้อง
นั่งดี
เขาเศร้ามุกข่อยเด้นี่
แล้วเนี่ย
ๆนั่งหักแล้วค่ะ หลุดเลย เออคลายออก
พี่ไม่ใช่แค่หนูน่ะเฮ้ยแม่งแม่งแม่ง
โนโนโน
แม่ง
ไม่ต้องจับยิงยิงเอง ยิงจัดการเองโอเคไหม
ขอบคุณค่ะ
รถเยอะมากเลย
จริง
กินไหมครับอ้วน
ขาขาขึ้นเขา
เขากลับบ้านเหรอ
ไปเชื่อ
ใช่ คนกลับบ้านเยอะเนี่ย
ใครอ้วนวะ
ขาขึ้นมา
กินเลยไหมใครอ้วนนะ
ใครอ้วน
นี่ไงอ้วน
เขาปิดทางแล้วเหรอ
นี่ก็อ้วน
เริ่มยี่สิบหกเนี่ย
นี่ยี่หกเนี่ยปิดเนี่ย
ไหนหนูอมอะไร
ยี่สิบหกไอ้บอยบอย
พวกแม่ค้าพวกอะไรไป
อุ้ยเอาเข้าไปเลยยัง
น่าจะกลับพรุ่งนี้
เขาจะหยุดก่อนไง
ไงนี่แม่
ฮะ
พวกแม่ค้าพวกอะไรเงี้ย
ปาดปากใคร
นี่
แล้วกลับก่อน
เข้าไปไม่ได้นะลูก
กิน จะกินก็กินดีๆห้ามทำแบบนี้มันจะติดคอ
มันก็หยุดปีใหม่หลายวันเนี่ย
ถ้าใครดื้อนะ
โอ้
จริง
สิบเอ็ดวันหมด
ใครดื้อเจออะไร
เน็ตวัน
ใครที่เจออะไร
ใครดื้อเจออะไร
พียูบี
แล้วกลับสีเสร็จแล้ว
เจอบี
นะครับ
กลับก็โดนลูกระเบิด
เฮ็ด
ใกล้ไหมน้องมด
ไม่ใกล้แล้ว
พลอย
ไม่ถึงใช่ไหม
อ๋อแตงได้อยู่
ห่างกันร้อยกว่าโล
แต่ว่าถ้าไม่กัดก็จะเข้าคอเหมือนกัน
อืม กัดนะกัดนะ
ร้อยกว่าโลมันก็ไม่ไกลเอง
อืม
ชุมแพแค่จำถึงชุมแพ
แต่ผมไม่เห็นคนโลกพยพมาอยู่ที่บ้าน
อีกไหมหมู
อยู่บ้านลุงมัน
ครับ
หมูอุดอุด
ไป
มันยกมาจากไหน
ชายแดน
ไปทำไมอยู่ทำไม
อ๋อ มาพักที่บ้านเรา
ไปเลย
ครับ ถึงที่บ้าน
ตั๊กแตนครับ
มันนอนท่าเดียวมัน
นอนหงาย แล้วก็จับ
นอนนอนแบบหันไปท่านี่กับเด็กหน่อยหันไปท่านี่ก็ด้วยเข้าไปนอนใส่แง่เข้าไปเบิร์ด
ตื่นขึ้นมานั่งมองนะมองมองพอยายอยู่ไกลปุ๊บหอบผ้าห่มได้เลยลุก
ไปหายาย
จะลุกขึ้นเลยนะ
ลุกขึ้นลุกขึ้นเดิน
แต่แต่ตอนนี้แต่ตอนนี้พลอยเอาลุกขึ้นแล้วก็เอาขวดนมกับอะไรมาให้ยายไม่ไม่เรียกเหมือนเดิม
เอาพีพีโอย
อืม
มี
แต่ก่อนจะเรียกยายแตนมัมมัมตอนนี้เดินมาละ
ย่างไปเอาขวดนมเองแล้วล่ะเอาขวด แล้วก็ฟองนมเองถือมาให้
ไปโรงเรียนจะร้องไห้ไหมเนี่ย
หนูหนูร้อง
ไหนบ่ หนูร้อง
ไม่ร้อง
โอเคเก่งมาก
พี่พลอยร้องไห้ไหมเนี่ย
ร้องเพื่อร้องให้ไหม
ยายยายยายร้องไห้ไหมล่ะ
เอาเอา
แต่
หลานไปโรงเรียนยายจะร้องไห้ไหม
แต่ไม่ร้องไห้กันไป
บอกยายแตนว่าอย่าร้องไห้นะยายแตน
แต่เงียบหน่อยไม่อยากคนพูด